เพราะว่านางเอกจะมาร้องเพลงเลยดีใจลืมบอกว่าจะมีของรางวัลมากมายเลยวันพรุ่งนี้นะฮะได้ทุกคนครับนะฮะมีของชำร่วยได้ทุกคนและพร้อมกับนะฮะคืนวันสุดท้ายนะฮะเจ๊กัญญาบอกว่ามาคุยชอที่นี่จะมีอาหารอร่อยอร่อยไว้คอยบริการด้วยดีไหมครับเสียงมันเบามากเลยดีไหมครับชอบไหมครับปรบมือดังๆให้เจ๊กัญญาเจ๊ชวนสักครั้งนะครับให้ท่านนั้นเซ็งบี้ตัวทังชุกยิบเฮงอังเฮงเฮงรวยรวยนะฮะจะได้มีอะไรดีๆมาให้ดูกันทุกๆปีนะฮะขอให้ท่านนั้นการค้าเจริญรุ่งเรือง
中国广东粤东地铁院院长，地铁请你著名表演艺术家陈丽玲小姐为大家献上两首《蝶征税蝶曲》，改写蝶剧神我喷过的双灯，天正南江六太平。
再来一首吗？ <laughs> 接落来，我为大家再演唱一首孤单顶的送灯，思绪如电，用心听，谢谢大家。
再来一首吗？ <laughs> 接落来，我为大家再演唱一首孤单顶的送灯，思绪如电，用心听，谢谢大家。
รถจากหน้าบ้านแหมใครออกไปก็ได้เนี่ย มันหนีอยู่
谢谢大家，感谢各位父老乡亲，也感谢长姐，感谢二姐，感谢八姐等等各位姐姐，姨姨姐姐会，祝大家身体健康，万事如意。希望将来有机会咧，再来到咱泰国演出，给大家咱带来更好的节目、更好的表演。谢谢大家，感谢大家对我的热情款待。到此我代表广东乐团表演员，向大家致以衷心的感谢和崇高的敬意。谢谢大家，祝大家顺顺顺，旺旺旺，谢谢。
น่ารักไหมครับ น่ารักไหม
น่ารักน่ารักตัวต๋องไม่ได้อะต๋องน่ารัก
โอ้ยขอบคุณมากครับ ตบมือดังๆให้น้องเขาหน่อยนะจ๊ะ แหม ตั้งใจมาไกลด้วย นะ เออ อย่าเพิ่งรีบนะฮะ เดี๋ยวมีหางบัตรนะครับ เดี๋ยวรอหางบัตรแป๊บหนึ่ง
สนุกไหม เพราะไหมคะ เพราะไหมคะ เออนะพรุ่งนี้กลับแล้วนะ เที่ยงเขากลับแล้ว ไฟ3 โมง ถึงบ้าน1 ทุ่ม นะคะพรุ่งนี้กลับแล้วกลับคนเดียวนะเพราะเมื่อคืนไปหมดแล้ว6 คน นะคะเหลือเขาคนเดียววันนี้พอดีเพื่อนอาเจฮงบอกว่าประกาศว่าวันนี้ถึงทั้งเล่นเขาไม่รู้เพราะว่าลืมแจ้งเขาเขารีบมาแต่5 โมงบอกจะมาดูบอกว่าไม่มี <laughs> เขาเลยมาร้องงิ้วให้ อาเจฮงดูแล้วพวกเราก็ได้ชมด้วยนะคะเขาเลยบอกว่าอยากส่งท้ายให้พวกเราฟังเพลงเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะเสียงดีนะดีไหม เพราะจริงๆนะแล้วเขาก็แต่งเพลงส้มตำ แฟนเขาอะทำนองของไทยเราที่เมื่อกี้เปิดได้ยินไหมวันก่อนเขาก็ร้องให้เรานะเขาก็ยินดีกับเราแล้วก็ดีใจนะคะไว้มีโอกาสก็อยากจะเชิญเข้ามาทั้งคณะนะคะเดี๋ยวดูเวลาว่ามีไหมนะคะเขาก็งิ้วเขาก็เต็มตลอดแต่เขาจะเจียดดูปีหน้าอาจจะมี อะไรแล้วแต่เดี๋ยวดูว่าจะเชิญเขามาไหม1 อาทิตย์นะคะ รอดูก่อนว่าเขาได้ไหมนะ
是哦，明年有机会就创办教的剧团来表演70多人啦。
ของเขา
到时大家咱拢来捧场啦。谢谢大家，了我马上就爱转来去广告啦，我还有好济演出个唱个，共大家告别，谢谢大家。
โอเค เขาบอกว่าเขากลับไปเขารีบเพราะว่าที่ไหนก็แล้วแต่เชิญงิ้วเขา3 วัน 5 วันเขาต้องเล่น1 วัน ทุกที่ที่เชิญงิ้วเขาแต่เขาไม่ได้เล่นทุกคืนนะ งวดหนึ่งเขาต้องเล่นคืนหนึ่ง เพราะว่า เจ้าของคนเชิญเขาไม่ได้ไงเขาต้องเล่นคืนหนึ่ง นะแต่ว่าคณะเขาอะนางเอก3พระเอก6ไม่มีการว่ารอคน วันนี้ไม่มาป่วยเขามีคนแทนวันนี้ไม่มาป่วยเขามีคนแทน เขาแบบนี้งิ้วเขาไม่เปลี่ยนแปลง เขา วงการของทางเขาวางงานอ่ะเขาวางแบบเยอะเลยอ่ะแต่งิ้วคืนหนึ่งถ้าเปรียบเงินไทยอ่ะประมาณ 80,000 ถึง 100,000 ต่อคืนนะ ของเขารายได้ดีเพราะว่าเงินเมืองจีนมันใหญ่อยู่แล้วอ่ะใช่ไห เขาไม่มีน้อยๆแต่เขาก็เล่นเต็มที่ นะบางเรื่องก็ให้ดูวันก่อนที่มาโอ้โหเฉพาะ เรื่องอะไรรู้ไหมโง่จื้อโอ้โหเปิดให้ดูนี่สวยมากเลย เพราะว่าคนเขาเยอะไงเพศเขาเยอะออกทีโอ้โหเต็มโรงเลย แล้วตอนนี้ปีนี้เพิ่งมีโรงละครของเขาเองซึ่งเราไปเนี่ยถ้าเจอจังหวะเขาแสดงเขาก็จะเล่นให้เราดู ที่เมืองจีนนะคะเพราะฉะนั้นพูดตรงๆว่าคณะงิ้วเขาก็ครบเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเล็กกว่าอีกช่วงเยอะเลยนะถ้าถามว่าทางนู้นเขาเด่นอยู่แล้วอ่ะนะแต่อันนี้เขาก็ อิงเอียของเขาก็มีชื่อเสียงนะคะวันนี้ขออภัยจะแจกบัตรแล้วนะเดี๋ยวเราออกทีละแถวนะคะขอทีละแถวอย่าลุกพืชไปเลยเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะขอข้างหลังออกก่อนเพราะพวกอาเจ้น่ารักไม่รีบนะนั่งหน่อยพรุ่งนี้ แถวหลังก่อนแถวหลังก่อน ช่วยกันจัดแถวพวกเราทีมงาน ช่วยกันจัดแถวพรุ่งนี้นะคะเราจะแจกสีสุดท้าย ชิวเก้า เจ๊จงอยากจับฉลากเพราะว่าเนื่องจากคนสวดมนต์เกือบ100 คน เขาบอกว่าชิวจับ เขามายากเพราะว่าสวดมนต์บางคนเขาไม่ได้ดูงิ้ว เพราะฉะนั้นเจ๊จงเลยว่าพรุ่งนี้เราจะมาจับรางวัลเลยนะคะแล้วคืนที่10ไม่ใช่ไม่มีนะเราก็ยังมีงิ้วดูนะคะแล้วเรามาคุยชอที่นี่เจ๊จงจะเลี้ยงอาหารอย่างสุดยอดคุยชอนะคะแต่ตอนนี้ไม่อยากพูดเพราะเรายังเจอยู่นะคะพูดแล้วมันเหมือนกับไม่ดีเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะมีเวียนเทียนใหญ่นะคะเสร็จจากเวียนเทียนงิ้วจะเลิกไม่เกิน3 ทุ่มเจ๊จงจะลงมาจับฉลาก นะคะทุกคนรอเลยเอาหางบัตรมาด้วยนะ10คือไอ้คนที่9คืนครบมีทองคนที่ไม่ครบ มีโทรศัพท์มีรางวัลอื่นอีกเยอะแยะนะคะอย่าบอกว่าไม่มีทองไม่มาไม่ใช่อย่างนั้นมีของชำร่วยแจกทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนมาดูงิ้วทางคณะหยีเจ้ก็ดีใจเจ๊จงก็ดีใจแจกให้กินทุกคืนถามว่าเหนื่อยไหมแต่ละวันเหนื่อยมากทีมงานเหนื่อยเจ๊จงก็กำกับเท่านั้นไปเป็นคนชิม นะคะเป็นคนชิมอาหารทุกอย่างก็ต้องชิมแล้วก็ให้ทานกันนะคะอิ่มไหมทุกคืน อิ่มไหมคะ อิ่มนะ ต้องอิ่มนะคะ แล้วก็เสร็จจากนี้ก็มีหนีบ้วย เสียซิงก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะนะเฮียต๋องก็มี คณะจีแจ้ทางเราก็มีเชิญคณะไส้หุงเสียซิงนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะโอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากออกอย่างนี้ทีละแถวทีละแถวก็ดีมากเลยแล้วไม่เบียดทุกคนไม่เบียดกันนะคะ ช้านิดเดียวงิ้วเลิกเร็วนะโอเคนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เบิร์ดมารับ